สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม อ่าวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันที่สองธันวาคมนะครับผมก็ กลางสัปดาห์วันนี้นะครับไม่เงียบเหงานะครับมีฟุตบอลเตะกัน อ่าประมาณนึงเลยนะครับในรายการใหญ่ๆแล้วก็มาจากดิวิชั่นนำนะครับผม สามคู่วันนี้ครับจัดมาให้เรียบร้อยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนนะครับก็จะเป็นเกมในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ อ่าไปดูคู่ที่น่าจะ ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะก็จะเป็นนิวคาสเซิลเจอกับสเปอร์นะครับผม สองทีมนี้นะครับ <coughs> ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะสวนทางกันเลยนะครับผม แต่อันดับติดกันนะครับนิวคาสเซิลอยู่ที่สิบสามครับมีสิบแปดคะแนนจากสิบสามเกมส่วนสเปอร์อันดับเหนือกว่านะ มีแต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียมากกว่านะครับ ถึงสเปอร์จะอันดับดีกว่าแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าโดนวิจารณ์เยอะมากนะโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับแล้วก็ อ่าเรื่องของ หลายปัจจัยเลยนะครับหลักๆคือเกมรับเลยนะเพราะว่าเสียประตูเยอะมากนะครับในช่วงหลังนะครับอย่างเกมล่าสุด เจอกับฟูลแลมก็แพ้คาบ้ามา หนึ่งสอง นะครับก่อนหน้านั้นอ่าเจอกับ อ่าสเปอร์ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็โดนไปห้าประตูนะครับเจอก่อนหน้านี้เจออาร์เซนอลก็โดนไปสี่ลูกนะครับ เช่นเดียวกับการเจอกับแมนยูก่อนหน้านั้นก็โดนไปสองลูกนะครับสเปอร์ไม่ชนะมาสี่เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมนะครับ ในขณะที่นิวคาสเซิลครับก็ต้องบอกว่าถ้าเจาะลึกแค่ฟอร์มในลีกเนี่ย ก็ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับชนะมาสองเกมหลังสุดนะครับเจอกับเอเวอร์ตันกับอ่า อ่าเจอกับแมนซิตี้นะครับผมก็ จริงๆผลงานของทั้งคู่เนี่ยก็ อยู่ในอ่ามาตรฐานที่ อ่าขึ้นขึ้นลงลงนะก็เดี๋ยวดีไม่ดีต่างกันแต่ว่าผมมองว่าภาพรวมตอนเนี้ย สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือทางฝั่งของสเปอร์เรื่องของเกมรับนะครับโดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันพอสมควรเลยนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นเลยคือเรื่องเกมรุกนะครับก็ยิงประตูได้ต่อเนื่องแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยซึ่งสถิติดีมากนะ นิวคาสเซิลเล่นในบ้านมาหกเกมหลังสุดชนะทุกเกมนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่า ต้องเลือกสักทีมหนึ่งที่เป็นฝ่ายชนะผมยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโอกาสของทางฝั่งนิวคาสเซิลมีมากกว่าชัดเจนเลยนะครับผม อ่ะไปต่อที่อีกคู่หนึ่งครับไปดูบิ๊กแมตช์ในลาลิก้าสเปนครับเป็นบาร์เซโลนากับแอตมาดริดนะครับ ก็สองทีมนี้ครับผลงานถือว่าดีทั้งคู่นะในภาพรวมเลยนะครับบาร์ซ่า ก็จริงๆที่ผ่านมาช่วงหลังก็มีสะดุดแค่เกมเจอคลับบรูซกับเชลซีในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าถ้าเป็นเกมลาลิก้าเนี่ยพวกเขาชนะมาติดต่อกันหลายเกมเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งแอตมาดริดนี่ต้องบอกว่าฟอร์มแรงมากนะครับชนะมาเจ็ดเกมรวดนะครับจากทุกรายการ ผลงานดีจริงครับเกมรับเหนียวแน่นตามสไตล์เลยของซิเมโอเน่แล้วก็เกมรุก ยิงประตูได้มากมายเหมือนกันนะครับผมว่าเกมนี้ก็น่าจะสู้กันสนุกเลยเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมใหญ่ครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับแต่ผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ย ถ้าดูจากมาตรฐานภาพรวมผมมองว่าแอตมาดริดดูดีกว่าในเรื่องของความสมบูรณ์แบบนะทั้งเกมรุกเกมรับและความเป็นระเบียบนะครับคือบาร์ซ่าเนี่ย โอเคเกมรุก จัดจ้านอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าเกมรับยังมีจุดบอดอยู่เยอะนะครับคือบางทีก็เสียประตูง่ายเกินไปอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมมองว่าทางฝั่งแอตมาดริดภาษีดีกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยอย่างน้อยมีโอกาสเลยที่จะเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนน่าจะไม่ถึงขั้นแพ้นะครับผม ส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูที่ฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคาแล้วกันนะหยิบมาหนึ่งคู่จะเป็นไลป์ซิกกับมักเดบวกนะครับ อ่าทางฝั่งของไลป์ซิก ก็ แน่นอนว่าเหนือกว่าครับด้วยเรื่องของทั้งผลงาน เรื่องของชื่อชั้นศักยภาพนักเตะอะไรต่างๆแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ ผลงานก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับไลป์ซิกก็ช่วงที่ผ่านมามีสะดุดแพ้แค่ฮอฟเฟนไฮม์ทีมเดียวนอกนั้นคือ อ่านอกนั้นคือชนะมารัวๆเลยเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของ มักเดบวกมาจากลีกาสองเยอรมันครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในช่วงสิบเกมที่ผ่านมาก็มีแพ้ไปรัวๆเหมือนกันนะมีแพ้ไปถึงโอ้มีแพ้ไปถึงเจ็ดจากสิบสองเกมอ่ะผมว่าอาการก็หนักอยู่เหมือนกันนะวันนี้เราเจอกับทีมที่ดีกรีเหนือกว่าผมมองว่าโอกาสรอดก็มีน้อยเหมือนกันเพราะว่าอ่าวันนี้ต้องไปเยือนด้วยนะแล้วก็ไลป์ซิกเองก็ต้องบอกว่าเน้นทุกถ้วยเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้ก็น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ไม่ยากนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ